โรคนรีเวชที่หมอนะคะให้การรักษาก็มีหลายอย่างด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ช็อกโกแลตซีสต์ปวดท้องประจำเดือนนะคะ ภาวะมีบุตรยาก ท่อนำไข่ตัน อุ้งเชิงกรานอักเสบ การดูแลหลังคลอด ดูแลบำรุงน้ำนม เป็นต้นนะคะ แพทย์จีนหลินอิ่งเหวินค่ะ หรือแพทย์จีนสิตา สร้อยอัมพรกุลค่ะ จบการศึกษาปริญญาตรีและปริญญาโทนะคะ จากมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนเซี่ยงไฮ้เฉพาะทางด้านนรีเวชค่ะสาเหตุของโรคเกี่ยวกับแพทย์แผนจีนนะคะ มันจะมีสาเหตุไม่ว่าจะเป็นความร้อนความเย็นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ร่างกายเนี่ยเสียสมดุลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแพทย์แผนจีนจะเข้าไปรักษาที่ต้นเหตุของโรคต่างๆนะคะ ไม่ได้รักษาแค่ปลายเหตุเพื่อให้คนไข้เนี่ยหายจากโรคนี้อย่างยั่งยืนนะคะ โรคเนื้อเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ สาเหตุของโรคเกิดจากความเย็น ความร้อน ความชื้นในร่างกายนะคะ หรือว่าชี่เดินติดขัดจากความเครียดนะคะ หรือชี่พร่องนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนทำให้เกิดเลือดไหลเวียนติดขัดและเกิดเป็นเลือดคั่งหรือที่เราเห็นกันเป็นก้อนเนื้องอก แพทย์แผนจีนเนี่ยจะเข้าไปรักษาที่ต้นเหตุ หากว่าเย็นเกินไปก็ทำให้อบอุ่น ถ้าเกิดร้อนเกินไปก็จะทำให้เย็นลง ถ้าชื้นเกินไปก็จะขับความชื้น ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือด แล้วก็จะช่วยในการสลายก้อนเพื่อให้ก้อนนั้นเนี่ยมีขนาดเล็กลงได้ค่ะประจำเดือนมาไม่ปกติแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยมองว่าเกิดได้จากหลายสาเหตุด้วยกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไข่ไม่ตก ถุงน้ำรังไข่หลายใบ หรือว่ารังไข่เสื่อมก่อนวัยอันควรนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แพทย์แผนจีนเนี่ยมองว่ามีสาเหตุมาจากร่างกายที่เสียสมดุลนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเย็นความร้อนความชื้นที่มากเกินไป เลือดและชี่ไหลเวียนติดขัด เลือดและชี่พร่อง ไตพร่อง ซึ่งเราเนี่ยสามารถใช้สมุนไพรจีนในการปรับสมดุล ปรับประจำเดือนให้กลับมาเป็นปกติได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยแพทย์แผนจีนยังสามารถบำรุงร่างกายหลังคลอดแล้วก็บำรุงน้ำนมได้อีกด้วยค่ะ โดยเราเนี่ยจะใช้ยาสมุนไพรจีนที่ปรับสูตรเหมาะกับคนไข้เฉพาะตัวบุคคลเลยนะคะ เพื่อเข้ามาช่วยปรับสมดุลร่างกาย เพิ่มการไหลเวียนเลือดช่วยสลายก้อนเนื้อ หรือลดอาการวัยทอง ลดอาการร้อนวูบวาบนะคะ ช่วยทะลวงท่อนำไข่ที่อุดตัน ช่วยปรับประจำเดือนให้ตรงรอบนะคะ เพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์ โดยที่จะช่วยส่งเสริมแพทย์แผนปัจจุบันทั้งในการทำเด็กหลอดแก้วในทุกกระบวนการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่กระตุ้นไข่ ช่วงที่บำรุงผนังมดลูก หรือว่าบำรุงครรภ์หลังคลอดเป็นต้นนะคะสุดท้ายนี้นะคะ สุขภาพที่ดีเนี่ยก็จะนำพามาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเนี่ยมีปัญหาด้านสุขภาพนะคะ แล้วต้องการตรวจรักษาเนี่ยก็สามารถมาหาหมอออมได้นะคะ ก็สามารถมาเจอกันได้ทุกวัน ยกเว้นวันอังคารนะคะ ที่คลินิกแพทย์แผนจีนหัวเฉียวกรุงเทพค่ะการแพทย์แผนจีนก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เห็นผลการรักษาอย่างชัดเจนนะคะ สามารถรักษาด้วยยาสมุนไพรจีน โดยทีมแพทย์จะวินิจฉัยตามกลุ่มอาการ และรักษาโดยการใช้ยาสมุนไพรจีนที่ปรับสูตรเฉพาะบุคคลค่ะ เพื่อบรรเทาและรักษาอาการโรคทางนรีเวชค่ะ